สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่านักการทูตยุโรปจากประเทศสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโตมีการคาดการณ์นะครับว่ามีความเป็นไปได้ที่สหรัฐนั้นจะถอนตัวออกจากนาโตหากว่านายโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนปี 2567 นี้เป็นเรื่องที่สร้างความวิตกกังวลและไม่มีใครรู้ว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะทำอย่างไรหลังจากนั้นก่อนหน้านี้อดีตเจ้าหน้าที่อาวุโสสหรัฐหลายคนพากันคาดการณ์ว่าทำเนียบขาวภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์นั้นอาจพาสหรัฐอเมริกาถอนตัวจากนาโตอย่างเช่นมาร์คเอสเปอร์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐกล่าวเมื่อเดือนธันวาคมปี 2566 ว่าโดนัลด์ทรัมป์อาจเริ่มจากการถอนทหารออกจากประเทศนาโตและนำไปสู่การล่มสลายของพันธมิตรต่อมาทางด้านจอห์นโบตันอดีตที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติสมัยโดนัลด์ทรัมป์นั้นออกมาให้ความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่านาโต้นั้นจะตกอยู่ในอันตรายอย่างแท้จริงเพราะเขาเชื่อว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นน่าจะลองถอนตัวออกมา นักการทูตยุโรปคนหนึ่งกล่าวว่าสมาชิกนาโต้ควรวางแผนจริงจังเตรียมพร้อมที่กรณีโดนัลด์ทรัมป์ทำตามในสิ่งที่หลายคนคาดการณ์หรือว่าต่อให้โดนัลด์ทรัมป์ทำแค่ลดพันธกิจของสหรัฐอเมริกาต่อนาโต้ลงก็ตามเจ้าหน้าที่อีกคนนั้นระบุว่านาโต้พึ่งพาสหรัฐมากจนเกินไปการหารือเพื่อรับมือกับความเสี่ยงที่สหรัฐนั้นถอนตัวจึงมีความจำเป็นแหล่งข่าวคนที่3เสริมว่าจากความเสี่ยงดังกล่าวนี้ประเทศในยุโรปจึงควรตรวจสอบความพร้อมเพื่อป้องกันประเทศของตนเองอีกทางหนึ่งด้วยทางด้านลอสคิมดาโรสอดีตเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำสหรัฐอเมริกาและเป็นที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของนายกรัฐมนตรีได้เขียนบทความเมื่อไม่นานมานี้ว่าหากเขาเป็นเจ้าหน้าที่ทีมงานของนายกรัฐมนตรีของประเทศใดประเทศหนึ่งในยุโรปนั้นเขาจะสั่งผู้เชี่ยวชาญในรัฐบาลเริ่มคิดตั้งแต่ตอนนี้เลยว่านาโต้ที่ปราศจากสหรัฐอเมริกาจะมีหน้าตาอย่างไรและมันจะทำงานต่อไปได้อย่างไร ค่อนข้างแน่ชัดว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปีนี้จะเป็นศึกล้างตาระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนจากพรรคเดโมแครตกับทางด้านโดนัลด์ทรัมป์จากพรรครีพับลิกันแม้ว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้พูดเรื่องของออกจากนาโต้แต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ได้พูดตอนหาเสียงว่าจะไม่ปกป้องสมาชิกนาโต้ที่ถูกโจมตีจากรัสเซียถ้าประเทศนั้นไม่ได้ใช้จ่ายงบกลาโหมถึง 2% ของ GDP ตามเกณฑ์ที่ตกลงกันไว้ในนาโต้แถมจะยุให้รัสเซียทำอะไรก็ได้ที่อยากจะทำกับประเทศเหล่านั้นความเคลื่อนไหวนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเพราะก่อนหน้านี้มีหลายฝ่ายออกมาวิเคราะห์กันนะครับว่าที่ผ่านมานั้นยุโรปเองฝั่งของนาโต้เองนั้นไม่เคยประเมินสถานการณ์นะครับว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรหากว่าไม่มีสหรัฐอเมริกาแต่วันนี้หลายฝ่ายนั้นเริ่มที่จะออกมาบ่งชี้นะครับว่าควรที่จะคิดถึงเรื่องเหล่านี้เอาไว้ด้วยว่าจะทำอย่างไรกันต่อไปก็คงจะต้องรอดูผลการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนปี 2567 นี้ของสหรัฐอเมริกานะครับว่าท้ายที่สุดแล้วทางด้านโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะกลับมานั่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอีกสมัยหรือว่าจะเป็นโจไบเดนที่จะต่อสมัยที่2ได้ทันทีนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internewsเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ